ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้แพรวานั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกอีกแล้วจ้ะ ห้องตรงนี้มันร้อนดี มาดูอะไร แพรมีอะไร หมูทอดวันนี้ ห่อหมก ห่อสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ดู อร่อย ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง วันนี้มีกินในบ้าน ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศกัน กินกับพี่มี่สองคน ก็มีน้ำพริกอันนี้ พริกนรก เผื่อพี่ๆอยากกิน มา มากินข้าวกับแพรวาทุกคนเอ้ย พวกแกมากินข้าวกับฉันเถอะ มาเถอะ โอ้ ข้าวเหนียวที่ติดมือเลยนี่ นะ ดู รู้ไหมว่าทำไมข้าวเหนียวมันถึงติดมือ ล้างเมือกมันไม่ดีด้วยเนี่ย ใครเป็นคนทำ เมือกข้าวเหนียวน่ะ แพรเอาไป เวลาตอนที่ ช้อนตักเอา น้องเลย ตอนที่ก่อนจะนึ่งเนาะ จะไปใช้น้ำร้อนไง มันต้องล้างเมือกมันดีๆ มันถึงจะนี่ เอาแม่มันจะกินไป หมูทอดอร่อย หมูได้แบบพอดีเลย ห่อหมกหน่อไม้จ้ะ ไม่ลืมเอาทิชชู่มาว่ะ ปากก็จะเด่น เลือก พักคุยโทรศัพท์อยู่ในบ้าน ปูสัตว์หน่อยผมเนี่ย น่ารักไหม ห่อหมกอย่างอร่อย กะเพราอย่างอร่อย เสียก็ข้าวเหนียวอย่างเดียวเนาะ ข้าวเหนียวมันไม่เหนียว ติดมือ
มันข้าวเจ้า
เอาแม่เลย ไม่ต้อง เอาช้อนใหม่ ตักข้าวเหนียวก็เอาให้แม่ลงไป ช้อน อร่อย พี่น้อง ฉันว่าฉันอ้วนขึ้นนะ มองดูก็เหมือนอ้วนขึ้นจ้ะ แต่ทำไมเสื้อผ้าก็ยังใส่คือเก่าได้ งงไหม ว่าผ้าก็ใส่ชุดเดิม คือเก่า ไม่ได้เปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าเลยเด้ เนี่ย ช่วงนี้เกสรดอกไม้เริ่มออก ก็เริ่มจามคืนนี้อ่ะเดี๋ยว อุ๊ย ภูมิแพ้จ้ะพี่น้อง พอเกสรดอกไม้เริ่มออก จักจะเป็นรูอยู่ตรงไหน แล้วเกสรดอกไม้ เกสรอะไรนะ เขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย ที่ดอกมันมากๆ อยู่ในป่าน่ะ ปุยๆ เต็มไปหมดเลย
โอ้โห
มันขาวๆ ปุยๆ ที่มันปลิวเนี่ย
นั่นแหละ
วันนี้ใช่ผ่าปิดจมูกเหรอ ไม่ได้กินข้าวกับแถว 2 วันแล้วพี่น้อง ข้าวเที่ยง มกเหลือง มันเริ่ม แม่เห็นมันใช่ แม่เลยไม่อยากเอาใส่แช่แข็ง มีอันนี้ไง อะไรฮะ ข้าวเหนียว ก็เลยเอามาจิ้มข้าวเหนียว ก็หมดแล้วจะทำใหม่ วันนี้วันที่อะไร วันนี้แหละมั้ง รัฐบาลเบลเยียมจะประกาศวันนี้แหละจ้ะ ว่าจะเป็นยังไงไปต่อ ที่คลิปนั่นแพรพูดว่าจะได้กลับไทยไหม ลุ้นว่ารัฐบาล แล้วมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ว่า อะไรนะ ก็เห็นคนอื่นเขาบุกเขากลับกันจนอะไรเงี้ย อาจจะบางประเทศเนาะ แต่เบลเยียม แต่ประเทศเบลเยียมจะมา อยากกลับก็กลับไม่ได้จ้ะ ต้องฟังรัฐบาลประกาศว่าเขาอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศไหม เขามีมาตรการอะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดจ้ะ บาง เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าเห็นคนอื่นเขาก็ยังบุกกลับ แต่ก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนเนาะ แต่ว่าประเทศเบลเยียมเนี่ย ลองฟัง เราฟังรัฐบาลประกาศ ทุก 2 อาทิตย์อะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ มาตรการจะเป็นยังไงต่อ แล้วคนก็นี่เขาก็ค่อนข้างจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด คันเขาบอกให้อยู่บ้านนี่ ประเทศไทยก็ยังไป อันนี้ไม่ได้ว่านะ เขาเรียกว่าอะไร ด่าฉันเด้อ อันนี้เห็นกับตาเลย เห็นกับตาคืออะไร ถ่ายรูปยังลงรูปสุมหัวกันอยู่เลย ประเทศไทยน่ะ เขาไม่ให้สุมหัวกัน เขาไม่ให้อะไรกันอย่างเงี้ย ก็ยังเห็นถ่ายรูปด้วยกัน ลงรูปกินเบียร์ เขาไม่ขายเหล้า อย่างโคราชเนี่ยเขาไม่ขายเหล้านะ ก็ยังเห็นมีกินแบบเหล้ากินเบียร์กัน อันนี้คือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ชอบที่จะแหกกฎ ถ้าทำแล้วมันมีผลตามมามันก็โอเคจ้ะ แต่ถ้าทำแล้วเราไปติดโรคมา ไปติดไวรัสมา จะมานั่งเสียใจไม่ได้เด้อ กฎหมายเขามี เขาไม่ได้มีไว้แหกหรอก จริงๆอะ โรคที่มันเผยมันระบาดอยู่ตอนเนี้ย จริงๆมันก็ไม่ใช่โรคแบบร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะเนอะ มันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่ นี่แหละจ้ะ เคยเป็นไข้หวัดใหญ่ไหมที่มันจะแบบลงปอด หนักๆอะไรเนี่ย โควิดมันก็เหมือนกันพี่น้อง แต่ทำไมเขาถึงสั่งปิดประเทศ ทำไมเขาถึงกลัว เพราะว่ามันแพร่ระบาดด้วยรวดเร็ว มันการติดต่อมันรวดเร็ว แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนว่ามันจะไหวไหม แต่ถ้ามันรวดเร็วอะ ที่เขาห่วงที่เขาไม่อยากให้มันแพร่กระจายแบบรวดเร็วก็คือ เครื่องมือแพทย์หมอพยาบาลมันจะไม่พออย่างเหมือนตอนนี้แหละ ถ้าคนป่วยเพิ่มขึ้นวันละเป็นพัน 2,000 3,000อย่างเงี้ย การรักษามันก็รักษาไม่ได้ไง มันก็ไม่ทั่วถึง มันก็ทำให้คนเสียชีวิตจากที่ถ้าคนป่วยน้อยๆใช่ไหม เสียชีวิต แบบ 50% อย่างเงี้ย 50-50 ป่วยแบบอาการ 50-50 เนี่ย แต่ถ้าบุคลากรเขาไม่พอ เครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่พอ หมอพยาบาลเขาไม่พอที่จะรักษา เปอร์เซ็นต์การป่วยหนักการตายของคุณก็อาจจะไปถึง 90 เลยก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่าล้อเล่นเนาะ เห็น ให้เขาเอา พยายามหยุดเชื้อให้มันเร็วที่สุด โลกเราจะได้กลับมาเป็นปกติเร็วๆจ้ะพี่น้อง มันอึดอัดเนี่ย ต้องอยู่บ้านใช่ไหม ไปไหนไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ทำ อยากนึก อยากไปนู่นก็ไม่ได้ไป นึกอยากไปนี่ก็ไม่ได้ไป เชื่อฟังเขาเถอะจ้ะ เห็นในเฟซบุ๊กหลายเลยนะ เขาบอกว่าเคอร์ฟิวหลัง 4 ทุ่มเขาไม่ให้ออกจากบ้าน แต่ก่อนหน้านั้นก็ไปสุมหัวไปรวมตัวกันอยู่คือเก่า เขาบอกว่าไม่ให้รวมตัวกันเกินสามคน ไม่มีใครฟัง ตอนนี้วันนี้ตำรวจไปตรวจที่ทำงานแพรเนี่ย เออ เพชรจะเล่าให้ฟัง ต้องไปดู เขาเรียกว่าตำรวจไปตรวจ ว่าพนักงานแบบ เว้นระยะห่างกันพอไหมทำงานอะไรเงี้ย เพราะว่ากฎหมายเขาบังคับตอนนี้เนาะ 1 เมตรครึ่งให้ห่างกันเวลาทำงานอะไรเงี้ย ตำรวจก็ไปตรวจอะ ไปห้าคน แต่ก็ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้ามีปัญหามานะ เจ้านายเนี่ยต้องเสียค่าปรับ แล้วเขาก็สั่งปิด แต่ถ้าโดนอีกรอบสอง สั่งปิดกิจการเลยจ้ะ เพราะว่าเขาเสียค่าปรับแบบรุนแรงนะเมืองนอก ถ้าเขาเห็นคนออกไปข้างนอก ตอนนี้นะไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นจะมืดนะ ถ้าเขาเห็นออกไปข้างนอก แล้วถ้าตำรวจจับอะ เหมือนเขาสุ่มตรวจอย่างเงี้ย ถ้าเขาเรียกปุ๊บถามว่าจะไปไหน ถ้ามีเหตุผลให้เขาไม่เพียงพอนะ ก็โดน 250 ยูโรนะ 10,000 จริง เป็นอย่างนั้นจริง แล้วในรถน่ะ ก็ห้ามนั่งเกินสองคน สามคน ถ้าเป็นครอบครัวหรืออะไรเนี่ย อันนี้แพรไม่แน่ใจ แต่ถ้าไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันน่ะ ไม่ให้ไปด้วยกันจ้ะ เคร่งครัดมาก ข้าวเริ่มเป็นเมือกเต็มนี่แหละ ไม่กินไหมเนี่ย หมกมาแล้ว
กินแล้ว
เนาะ กินให้หมดก่อน เสียดาย ทำเถอะพี่น้องเอ้ย ถ้าเหตุการณ์มันกลับมาเป็นปกติ เศรษฐกิจมันก็จะได้กลับมาฟื้นฟูจ้ะ ความเป็นอยู่ปากท้องพี่น้องทุกคนก็จะดีขึ้น จริงๆ มันเป็นผลพวงมานั่นแหละจ้ะ ฝืนใจห้ามใจตัวเองเนาะ อร่อย เขาได้จังหลายวะเนี่ย มาเล่าให้ฟังพี่น้องเอ้ย มาเตือนกันด้วยความหวังดีอ่ะ ไปแล้วจ้ะ คลิปนี้หากิน กินได้ละ พักผ่อนเลยจ้ะ ตอนนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ